เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่บ่อ Emerald Lake นะครับบ่อเลเวลแปดนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงเซตเบ็ดนะครับ ที่น้องๆหลายคนถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเซตเบ็ดตีไกลในช่วงเวลแรกๆนะครับ โอเคเราไปหามาให้แล้ว เราจับคู่มาให้แล้วชัดเจนแน่ๆนะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบจะมีเบ็ดตีเหยื่อปลอม spinning นะครับอยู่ แปด คัน แล้วเอาคันเบ็ด แปด คันนี้มาลองทั้งหมดแล้ว โดยคันเบ็ดทุกคันเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์เหมือนกันหมดนะครับผมทั้งรอก ทั้งเอ็น ทั้งเหยื่อชนิดเดียวกันหมดแต่จะเปลี่ยนแค่คันนะครับผมไม่ใช่ว่าเซตที่เราจะจัดเนี่ยจะเป็นเซตที่ตีไกลเอาเป็นเอาตายเฉยๆนะครับจะเป็นเซตที่ตีไกลและฟาร์มได้ด้วยนะครับทั้งรอกทั้งคันทั้งเอ็นสามารถใช้งานได้จริงนะครับและเหยื่อที่เราใช้ฟาร์มกันอยู่ปัจจุบันนี้สำหรับบอแปดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะตีให้ดูทีละคันนะครับผมเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนอย่างนี้ละกันคันแรกเนี่ยเป็นคัน Value Spin นะครับและรอกเป็น Crucian Hunter สามพัน นะครับผมเป็นรอกเลเวลแปดนะครับส่วน เอ็น เป็น เอ็น Fluorocarbon ศูนย์จุดสอง weight สองจุดเจ็ด กิโลกรัมเหยื่อเป็น Narrow Spoon เจ็ด กรัม เบ็ด หนึ่ง โอ สีเงินนะครับ นี่คือคันเลเวลสามนะครับเดี๋ยวลองตีแบบสุดสายให้ดูนะโอเคสุดสายบวกลบได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบางทีอาจจะไม่เต็มหลอดบ้างนะครับอ่ะอันนี้ได้ สี่สิบหก เมตรนะครับผมคันเลเวลสามได้ สี่สิบหก เมตร โอเคต่อมาเป็นคัน Elemental สองร้อยนะครับคัน Elemental สองร้อย รอกเป็นเหมือนเดิมนะครับ Crucian Hunter สามพัน นะครับรอกเวลแปดแล้วก็ เอ็น ม้วนเดิมนะครับผมเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ สี่สิบหก เมตรนะครับอันนี้ดู อันนี้ได้ สี่สิบสาม เมตรครับผม โอเคต่อมาเป็นคัน Value Spin สองสามศูนย์นะครับรอกตัวเดิม เอ็น ตัวเดิมเหยื่อตัวเดิมไป โอเคอันนี้ไม่สุดนะครับเหมือนขาดไปนิดนึง บวกเพิ่มหนึ่งเมตร โอเคอันนี้ได้ห้าสิบเมตรถ้วนไกลสุดตอนนี้คือผู้นำคัน Value Spin นะ ต่อมาเป็นคัน Elemental สองสี่ศูนย์นะครับผมเบอร์ถัดมาจากตัวที่แล้วทุกอย่างเหมือนเดิมเหยื่อเท่าเดิมอันนี้ไม่เต็มหลอดบวกหนึ่งเมตรไป เมื่อกี้ห้าสิบใช่ไหมอันนี้ สี่สิบเจ็ดเมตรครับ Value Spin สองสามศูนย์ยังดีที่สุดนะตอนนี้นะครับอันนี้เรามาตีให้ดูเห็นจะๆเลยนะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเปลี่ยนแค่คันนะครับ โอเคอันนี้เป็นคัน Featherlight หนึ่งเก้าศูนย์นะครับเป็นคันเลเวลเจ็ดทุกอย่างเหมือนกันหมดเหยื่อเจ็ดกรัมมาลองดูกัน โอเคอันนี้เต็มหลอด คันเลเวลเจ็ดนะครับ โอเคได้สี่สิบห้าเมตรครับตอนนี้ value สองสามศูนย์ยังตีไกลสุดอยู่นะครับประมาณห้าสิบเมตร ต่อไปเป็นคัน value spin สองหกศูนย์นะครับเป็นคันเบ็ดเลเวลแปดนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ไป อันนี้สุดเต็มหลอดครับผมเหยื่อเจ็ดกรัมนะครับทุกคน โอเค อันนี้ได้ ห้าสิบเก้า เมตรครับ ต่อมาเป็นคันเลเวลแปดเหมือนกันครับผม แต่เอาเป็นคนละรุ่นนะครับผม อันนี้คือ Elemental สองหกศูนย์ นะครับ ไปกัน เหยื่อเจ็ดกรัมเท่าเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ เมื่อกี้ได้ ห้าสิบเก้า เมตรใช่ไหม อันนี้ก็สุดซอยเหมือนกัน คันเลเวลแปดเท่ากันนะครับ โอเค อันนี้ได้ ห้าสิบสอง เมตรครับ ตอนนี้ value spoon ตอนนี้ value spin สองหกศูนย์ นะครับ ไกลสุด ห้าสิบเก้า เมตร โอเค ต่อมาเป็นคัน Feather Light นะครับผม สองร้อย เป็นคันเบ็ดเลเวลเก้า และเป็นคันสุดท้ายของจำนวนคันเบ็ด spinning ตีเหยื่อปลอม ตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลสิบนะครับ คันเวลสิบไม่มีนะครับ ต่อไปเป็นคันเวลสิบเอ็ดเลยนะครับ อันนี้เซตทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมหมดนะครับผม พร้อมทั้งเหยื่อนะ มาดูกัน จะเท่ากับ value spin สองหกศูนย์ คันนั้นไหม ห้าสิบเก้า เมตร มาดูอันนี้ อ่าอันนี้สุดสุดซอยครับผม อันนี้สุดซอย โอเค ห้าสิบเอ็ด เมตรครับ เอกฉันท์นะครับ คันนี้ได้แค่ ห้าสิบเอ็ด เมตรเท่านั้น โอเค คันที่ตีไกลที่สุดคือคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อยอดกันเรื่องของถ้าเพิ่มน้ำหนักเหยื่อแล้วเรามาดูกันที่คันนะครับผม คัน Value Spin รับน้ำหนักเหยื่อได้ตั้งแต่ เจ็ด กรัมถึง ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ ฉะนั้นแล้วเหยื่อที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ตีใช้ตีสำหรับคันนี้นะ เหยื่อปลอมที่น้ำหนักเหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นน้ำหนักประมาณ สิบสี่ กรัมนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราใส่เหยื่อ สิบสี่ กรัมเข้าไปอาจจะทำให้มันตีไกลขึ้นอีกนะครับ จากคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองให้ดูครับด้วย Narrow Spoon เบ็ดเบอร์สอง สิบสี่ กรัมนะครับ เราจะค่อยๆปรับเพื่อหาวิธีให้มันไกลขึ้นอีกนะครับ อ่า อันนี้เหยื่อ สิบสี่ กรัมนะครับ จากที่แรกตีได้เท่าไหร่ จากที่แรกตีได้ ห้าสิบเก้า เมตร เรามาดูกันว่าถ้าเซตนี้จะเป็นไง อันนี้ไม่สุดนะครับ บวกได้อีกหนึ่งเมตรเลย มันเด้งกลับมานิดนึง โอเค สิบสี่ กรัมหกสิบแปด เมตรครับผม ถ้าสุดซอยอาจจะได้ถึง เจ็ดสิบ เมตรนะครับสำหรับเหยื่อนี้นะ เหยื่อ สิบสี่ กรัมนะครับ เราไปทดสอบมาแล้วนะครับว่าคันเบ็ดที่รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ เจ็ด กรัมถึง ยี่สิบเอ็ด กรัมเนี่ย ถ้าเราใส่ เจ็ด กรัม มันจะตีได้แค่นั้น แต่ถ้าเราใส่ ยี่สิบเอ็ด กรัม มันก็จะตีได้ใกล้ลง เดี๋ยวเราจะตีให้ดูด้วยเลย ถ้าใส่เหยื่อน้ำหนักหนักสุดจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคันนี้ โอเค เรามี ยี่สิบเอ็ด กรัมตีให้ดูอยู่นะครับ อ่า ยี่สิบเอ็ด กรัมเป็น casting spoon ครับผม อันนี้คือสูงสุดเท่าที่คันรับได้แล้วนะครับโอเค เมื่อกี้ได้ หกสิบแปด เมตรเนาะ แต่ไม่สุดหลอด อันนี้จะเท่าไหร่ อันนี้ไม่สุดหลอดเท่ากับเมื่อกี้เลยครับ บวกลบ สอง เมตร หนึ่งถึงสอง เมตร อ่ะ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด กรัม ดูความห่างนะครับ ใส่เหยื่อหนักไม่ใช่ว่าจะตีไกลเสมอไปนะครับ ฉะนั้นแล้วการใส่เหยื่อพอดี หรือว่าเหมาะสมกับคันจะทำให้ตีไกลมากกว่าการใส่เหยื่อหนักนะครับนี่คือการใส่เหยื่อหนักสุดเท่าที่คันนี้รับได้แล้วนะครับ แต่จริงๆจะเลยได้อีกนิดนึงนะ ถ้าสมมติว่าคันเบ็ดรับได้ ยี่สิบเอ็ด กรัม เราสามารถใส่ ยี่สิบสี่ กรัมตีได้ ยี่สิบแปด กรัมอาจจะพอตีได้ แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นอาจจะขาดนะครับผม หรือคันหัก ฉะนั้นแล้วที่เหมาะสำหรับคันเลเวลแปดคันนี้ก็คือเหยื่อ สิบสี่ กรัมครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่อง เอ็น กันบ้าง ถ้าเราปรับ เอ็น ให้เล็กลงอีก มันจะตีไกลขึ้นกว่านี้ไหม อันนี้คือ เอ็น Fluoro นะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดสองศูนย์ มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ weight สองจุดเจ็ด เราจะปรับ เอ็น ลดลงก็จริงอยู่ แต่เราต้องเอาให้มันใช้งานได้จริงด้วยนะครับผมเรามีเรามี mono อยู่ แต่เป็น mono ที่ ศูนย์จุดสองสาม มิลนะครับผม ซึ่งอันนี้สามารถซื้อได้ตามร้านค้านะครับ แต่ไอ เอ็น เนี้ย เอ็น fluoro เนี้ยซื้อได้ก็จริงอยู่ แต่จริงๆแล้วเราจะได้มาจากภารกิจ First Step อยู่แล้วนะครับ เอ็น ม้วนนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ mono ดูครับผม ใส่ไป หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ด้วยเหยื่อ สิบสี่ กรัมตัวเดิม เรามาดูว่ามันจะไกลขึ้นไหม เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เกือบสุดบวกได้เมตรนึงครับ เอ็น mono หกสิบแปด ครับผม โอเค บวกได้เมตรหนึ่งตีไป หกสิบเก้า ครับ ผมให้ เอ็น fluoro คันเมื่อกี้ชนะอยู่ เพราะ เอ็น fluoro เล็กกว่านิดนึง เอ็น fluoro ถ้าสุดจริงอาจจะ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ คราวนี้มันจะยังมี เอ็น ตัว The Best อยู่อยู่ เอ็น หนึ่งที่ weight เท่ากัน ซึ่งผมไปเจอมาเป็น เอ็น Blend นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูว่าจะเป็นยังไง โอเคนี่ครับ นี่คือ เอ็น ม้วนที่ผมบอกนะครับผม คือ เอ็น Blend มีขายทั้งในบ่อและนอกบ่อนะครับ ในราคา สิบเจ็ด เหรียญทองราคาเท่ากันนะครับ ทั้งนอกบ่อและในบ่อ คือความดีงามของมันคือ weight อาจจะ weight อาจจะต่ำกว่า สอง ชนิดนั้น แต่อันนี้คือ สองจุดห้า กิโล แต่ใช้ฟาร์มได้นะครับ เพราะว่าคันกับรอกเรา สาม กิโล ประมาณ สาม กิโลนะครับ อันนี้ใช้ฟาร์มได้ เดี๋ยวเราจะซื้อไปตีลองให้ดูนะครับ ความดีงามของน้องก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กลงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ต่ำกว่า เอ็น fluoro ม้วนสีฟ้าครึ่งหนึ่ง ขนาดของ เอ็น เล็กกว่าครึ่งหนึ่งกับเหยื่อ สิบสี่ กรัมนะครับ มาดูซิว่ามันจะไกลได้อีกไหม จาก เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ดูจากสายตาแล้วเหมือนไม่ต่าง โอเค เรามาทำให้ดูแล้วนะครับผมทุกคนลอกการบ้านได้เลยถ้าจะใช้ตามนะครับ อันนี้ไม่เต็มหลอดครับผม เอ็น ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ตีได้แค่ หกสิบเจ็ด เมตรนะครับ บวกได้ หนึ่ง เมตรให้ หกสิบแปด เมตร ตู้ เอ็น fluoro อันนั้นไม่ได้ครับผม ฉะนั้นแล้วอย่าไปหาซื้อนะครับ สิบเจ็ด เหรียญทองอย่าไปหาซื้อมาใช้นะครับ weight ต่ำกว่าด้วย ถึงจะขายพันเมตรก็เหอะนะครับ เราลองให้ดูแล้ว ถ้าอยากตีไกลเซต spinning เวลหนึ่งถึงเวลสิบนะครับ ใช้ฟาร์ม walleye ถ้าอยากตีไกลเอาเซตนี้ลอกตามนี้นะครับโอเค ถือว่าเซตนี้คือเซตที่ชนะเลิศแล้วกัน เราให้เซตนี้เหมาะสมกว่าด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญทองซื้อ เอ็น ใหม่ ได้ เอ็น มาจากภารกิจ First Step อยู่แล้ว ถ้าใครไม่มีภารกิจ First Step หรือลบทิ้งไปหรืออะไรก็ตามบลาบานะครับ เราให้ใช้ เอ็น Mono ศูนย์จุดสองสาม อันนั้นแทน ใส่เลย ใส่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรือใส่ได้มากกว่านั้นเนี่ยแหละ ใส่ไปเลย ตีได้เหมือนกัน หกสิบ เมตรถ้วนประมาณนี้ หมุนได้ยาวๆสำหรับคนชอบตีไกลนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชอบกันทำไมนะ มาเรียกหากันทำไมก็ไม่รู้ ทั้งๆแล้วหมุนมาสุดท้ายแม่งกินอยู่ ยี่สิบ เมตร โอเคเอาละถือถือว่าเรามาทดลองและทำให้ดูแล้วนะครับผมชัดเจนนะคลิปนี้ ตามนี้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบาย